นะครับ สวัสดีนะครับกับอ้อพอเพียงนะครับ ตอนนี้ก็ กำลัง อุดรูที่สองนะครับ ที่คันนาขาดนะครับผม โดยช่างดำนะครับผม ตอนนี้บรรยากาศก็ฝนตกยิ้มยิ้มนะครับ ยายซิมเก็บผัก
ไม่ต้องโดนไม่ต้องโดยผมได้ไหมพี่
<laughs>
โดยคุณอ้ออะไรแบบนี้ประมาณนี้
แหมเขาเรียกว่า
โดยผมผู้จัดการทำรายการเองนะครับ
ต้อง
อะไรแบบนี้
ต้องบอกโดยช่างดำนะช่างดำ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 
ไม่ต้องมาโดยผม
เออเนี่ย
ผมไม่อยากมีส่วนร่วมด้วยเลย
มันต้องสร้างสีสันหน่อยไง คนดูก็ได้ไม่เบื่อ อะไรก็อ้ออะไรก็อ้อมันก็เนาะเบื่อ
จะเบื่อทำไมก็ดูแบบมีประโยชน์เนี่ย เผื่อมีโอกาสได้ทำบ้างถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
<laughs> ทำไปบ่นไปนะครับ <laughs> ตอนนี้ทำไปบ่นไป
ไถตรงนี้มันกรีดร่องลึกเกินไปที่ขอบๆตรงนี้ เพราะว่าเขา
ต่ำมากมันก็น้ำก็ดันแรง
ถ้าจะ ปรับใหม่ได้ยังไง ผมว่านี่
ต้องตัดไม้ไผ่
แม่ แถวนี้ท่วมหมดเลยนะพี่ แต่มีนี่เนี่ยของนาเนี่ย ไม่ท่วมนะ
ของเราไม่ท่วม
เฮ้อ
ดีว่ะ
นี่แถวนู้นเนี่ยโอ้โหลอยคอเลยเนี่ย เห็นในน้ำถ้าพี่มาช่วงปีโอ้
ความจริงมันน่าจะมีทางรถเข้าทางนี้นะ น่าจะมีทาง
มันโอ้ยเขาไม่ไอ้นั่น นี่มีแต่ญาติกันทั้งนั้นเลยเนี่ย
ไม่ใช่นะทำไมไม่ทำทางเข้าอ่ะ
ก็สละอยู่โอ้ยคนกลัวกันได้ดีกว่าไงอะไรยังไง มันมีข้อหมดเลยที่ถ้าทำแบบนี้เขาก็เที่ยวมาเนี่ยลัดตัดมานี่ก็
เนี่ย ตัดตรงเลย
แยก ไปแยกซ้ายแยกขวา
ใช่ มันจะได้เจริญ
อันนี้ ไม่ใช่อะไรเผื่ออนาคตข้างหน้าจะปลูก บ้านอะไรตามริมไหลทางอะไรแบบนี้ มัน
อ้าวข้างหน้านี่ก็พี่น้องแม่มั้ยครับ
ใช่หมดเลยเนี่ย
ก็คุยกันเนี่ยทำ
ใช่เนี่ยตั้งแต่
ถนนเข้ามาเนี่ย
โคตรเง่าสักราชเดียวกันนี่ตั้งแต่นู่นยันนู่น นี่ใช่หมดแล้วไอ้ที่ไอ้ตาผมเรื่องนั้นนะเนี่ย ตั้งแต่นู่น
แล้วข้างหลังสวนยางใครอ่ะ
ก็ไอ้นั่นก็ญาตินั่นน่ะพี่สาวไอ้แก่ผมนั่นน่ะ
ไม่ใช่นี่มันกลายเป็นที่ตาบอดแล้วตรงนี้
เฮ้ยมันไม่ตาบอดหรอกมันมีทางเข้าอยู่
เข้าไงก็เป็นป่ายางของเขา
ของเขายังไงสัมปทานเรียบร้อยแล้วถ้าจะอีอะไม่ได้
มีทางเข้าใช่ไหม
ก็ต้องคุยสัญญากับพวกไอ้
อ๋อ
เพราะว่าไม่ให้ตัดถ้าตัดเข้าทางนี้ ต้องปล่อยยินยอมแล้วก็ มันไม่ใช่ว่า จะ อะไรเบ๊ะบะบะพูด แต่ลมปากนะพี่ มันต้องมีลายลักษณ์อักษรด้วย
อันนี้ มันลายกบเอ้ยรูกบเหรอ
นี่พี่ดูปู
รูปู
ตัด นี่เสื้อตาล่อไหล ตัดพอมาตัดไอ้ฝนตกมันก็ยาบเลยเนี่ย นี่แม้นอันฝนไม่ตกมันเลยมีหยาบอยู่ ไม่ถ้าแม่ผมบอกวันไหนไถน่ะ ผมจะไอ้นั่นอยู่
ก็พรุ่งนี้แม่ว่าพรุ่งนี้ก็จะมาถ่ายเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาดู แม่ว่างั้นเลย
เพราะว่าลงดูระดับ ที่ดูนี่ระดับนี่
ลึกเกินน้ำมันดันเลย
นี่ระดับคะนาเนี่ยที่ดู
มา
นี่ ตรง นี่ผมมีเงินเขาจะขุดนี่แหละ นี่แหละรอบนี่แหละไอ้ สระนะพี่
ทำเดี๋ยว เอาหลังบ้านเสร็จก่อน เอาทีละอย่าง ข้าวออกแล้วค่อยว่า
ไม่ถ้า เขามีตังค์เขา เอา ก็มีนะแต่ละปีต้องได้ทำแหละ สิ่งที่ได้อ่ะ โอ้ไปสัก 40,000 50,000ก็ให้เขามาขุด แต่ว่าป่ามุกป่าไม้นี่ ช่วงนี้ ไม่นั่นนะ ได้ ถ้าผมไปคุยก็คงได้ มันไม่ใช่มันเป็นไอ้นั่นต้อง ให้ค่าน้ำตรงกับน้ำชากาแฟนิดๆหน่อย
สื่อ
ๆฮะ
ออกสื่อ
โอ้ ไม่ขาไอ้ใหญ่ๆหน่อยก็ พอ ไปวัดไปว่าเห็นไหม เมื่อมาหาน้องชมพู่ก็พี่ใหญ่ผมก็มานะ ป่าไม้เนี่ย พวกระบบไอ้ควบคุมกำลังพล ของไอ้อุทยานภูผายนนะ พอแล้วพี่พอแล้ว สองนี้แสดงว่าที่แถวนี้ ก่อนไถนี่ต้องให้เขามาไอ้ ไถคิดและ ปรับตรงนี้นิดนึงก่อน มันไม่เพียงแล้วมันทีนี้แล้วมัน เพราะว่าน้ำมันมาจากนู่นไหลทะลักออกมาจาก ต้นมะกอกนะพี่ ต้นใหญ่ๆก็ไผ่มา ทะลักแล้วมันดันออกมาด้านนี้หน่อยด้านนี้หน่อยแต่ว่าด้านนี้มันไม่มีปัญหาปล่อยให้มันล้นออกมา
ดูเขาจะตัดนิ่มๆมึงเร่งเปิดเปิดดูดิ ดูเด็กของเขาถ้าจะไม่ได้เร่งเลยอ่ะ ครับก็เสร็จไปนะครับในรูที่สองนะครับ ครับ ก็ไปต่อกันนะครับในรูที่สามนะครับ ไหนอันนี้ไม่ปิดเหรอ ไปต่อไปต่อ ไปต่อ ดินก็ดีมากนะครับดินดำดำ ไส้เดือนก็เยอะ ไม่รู้อ่ะ
มันเป็นท่อ ของงาน
ไอ้รูนู้นน่ะ เนี่ย
ไม่ปิดที่
อ่ะเข้ามา
น้ำมันผ่าน
อ่ะแล้วนั่นมันปิดอ่ะ
ปิดมันนาไม่เสมอไงพี่
อืม
เนี่ยมันผ่านแล้วมันปล่อยเนี่ยจะให้มันทะลักลงนี่เลยผมก็เลยไม่ปิด
อืม
เดี๋ยวพื้นหญ้าแม่มาอีกแล้วเบื่อจังเลย
เอา อย่าอย่าอย่า
พูดเบื่อเลย
อย่าคิดอย่า วันไหนมึงไม่มีแม่มึงจะร้องไห้ จงดีใจเถอะที่ยังมีแม่อยู่ มาให้ยัง เนี่ยพี่มาอยู่นี่นะ วันหน้าก็หวัง ถ้าตอนนี้มันโอเคก็จะพาแม่พี่มาอยู่แถวๆนี้แหละ
บรรยากาศมันสบายดี
เออ นั่นดูครับดูยายคำใสครับ บุ๊กมาแล้วครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้ก่อนนะครับไปติดตามคลิปต่อไปนะครับ